นักเรียนต้องลงชื่อเข้าใช้อีเมล Google ก่อนนะคะ จากนั้นนี่คือตัวอย่างให้คลิกถัดไปใส่ password ผ่านให้เรียบร้อย รอสักครู่เราก็จะได้หน้าของ Google แล้วก็พิมพ์ search ที่ canva dot com ช่อง ยู อาร์ แอล เราจะได้หน้าต่างคลิกเลือก Google นะคะ เพื่อให้เชื่อมลิงก์กับ Google รอสักครู่ระบบก็จะให้เราเลือกว่าใช้อีเมล ชื่อที่ถูกต้องตามตัวอย่างนี้นะคะ at dsru dot ac dot th เสร็จแล้วรอก็จะปรากฏหน้าต่าง canva dot com อย่างนี้ให้คลิกเลือก ลองดูสิ แล้วก็คลิกต่อไปในครั้งแรกนะคะ แล้วก็คลิกฉันเข้าใจแล้ว เราจะได้หน้าของ canva dot com จากนั้นนะเราก็เช็คดูว่ามันใช่อีเมล address ที่เป็น ดี เอส อาร์ ยู ไหม เสร็จแล้วเราก็คลิกที่แม่แบบ เลือกโจทย์ให้ทำโลโก้ เราก็จะได้หน้าโลโก้นะคะ ให้เลือกแม่แบบโลโก้ที่เขามีตัวอย่างให้เลือกเพียงหนึ่งแบบที่ชื่นชอบ โลโก้จะมีเยอะแยะมากมายให้นักเรียนเลือกตามตัวอย่างนี้คุณครูก็ได้เลือกนะหนึ่งรูป ที่ตัวนี้คลิกนะก็เลือกใช้แม่แบบนี้ มันก็จะมาปรากฏที่หน้าต่างการใช้งาน แล้วเราก็คลิกพิมพ์ชื่อที่ช่องบนสุดนะตามลูกศรด้วยรหัสประจำตัว เอ็ม สี่ หนึ่ง สาม คือห้องเลขที่ สิบสอง ขีดโลโก้ นี่คือตัวอย่าง ให้ตั้งชื่อไฟล์ตั้งนี้นะคะ เวลาส่งงานจะได้เช็คงานของนักเรียน ทำการออกแบบโลโก้ให้สวยด้วยเมนูด้านล่างซ้ายมือนะจะมีเครื่องมือในการสร้าง ไม่ว่าจะเป็นอัปโหลดสร้างรูปภาพองค์ประกอบข้อความวิดีโอพื้นหลัง ให้นักเรียนเลือกตามที่ชื่นชอบ มีให้เลือกสรรอย่างเยอะแยะมากมาย จากนั้นก็ทำการเพิ่มเติมปรับแต่งขนาดหรือแก้ไข ได้หมดจากแบบที่เลือกนะคะ หรือถ้าไม่พอใจเราลบทิ้งได้ ลบออกไปเลย แล้วเราก็ทำมาใหม่ ปรับขนาดเล็กใหญ่ตามต้องการในวัตถุนะมันจะเป็นรูปทรงต่างๆ สามารถปรับให้โปร่งไซส์ได้ นะแล้วก็ขยับขยายหมุนหมุนจุดต่างๆได้ตามต้องการ สามารถที่จะหมุนวัตถุนะคะขั้นตอนต่อไปเราอาจจะ search หาไม่ว่าจะเป็น ที่แว่นขยายนะคะ search ตัวอย่างนี้คือคอมพิวเตอร์เราก็จะเอานำรูปคอมมาสร้าง ค้นหาจากรูปที่ต้องการ นะใน Canva ก็จะมีรูปเยอะแยะมากมายนะคะ มี หลากหลายรูปแบบแล้วก็สวยเพราะฉะนั้นนักเรียนก็เลือกตามที่ต้องการและเหมาะสม อาจจะใช้เวลาในการเลือกนานสักหน่อยเพราะว่าสื่อที่เขามีเนี่ยเยอะมากนะคะแล้วก็ค่อยเลือกไป เลือกอย่างพิถีพิถันให้มันเหมาะกับสิ่งที่เราจะคิดและออกแบบ โลโก้อะไรก็ได้นะคะ ต่อจากนั้นก็เมื่อเราเลือกได้อย่างที่เราพอใจแล้วก็คลิก นะคลิกภาพนี้มันก็จะ ลงมาอยู่ที่หน้างานที่เราจะสร้างตรงกลางเลือกรูปก็จะปรากฏที่ตรงนี้ปรับแต่งรูปให้เหมาะสมขยายขนาด นะจากนั้นเราต้องการแทรกหรืออัปโหลดรูป ในโฟลเดอร์อุปกรณ์เพื่อที่จะนำรูปจากภายนอกนะที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ ตามต้องการ แล้วก็คลิก Open เพื่อที่จะเลือก Selection รูปนั้น ระบบ canva ดอท คอม ก็จะทำการดาวน์โหลดไฟล์จนช่องเต็มสีเขียวนั้นเสร็จเรียบร้อย เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราก็คลิกเลือก รูปที่ต้องการนั้นมา มันก็จะมาปรากฏที่หน้าจอในการทำงานของโปรแกรม Canva ในเว็บไซต์นี้ ปรับแต่งภาพให้เหมาะสมขนาดไซส์ขยับให้เหมาะเรียบร้อยเราก็ เลือกรูปจากภายนอกเข้ามาใส่ สามารถที่จะ ครอปตัดส่วนที่ไม่ต้องการใช้ไม่ว่าจะเป็นส่วนบนมุมล่างมุมบนแล้วก็ย่อขยายภาพให้มัน เหมาะสมกับสัดส่วนที่เราจะ ออกแบบโลโก้ตามตัวอย่างนี้นะคะ มันอยู่ที่ไอเดียแล้วแต่นักเรียนเลยนะคะว่าจะออกแบบในรูปแบบไหน ต่อมามีการเปลี่ยนข้อความ หรือเพิ่ม ข้อความให้กับโลโก้โดยการพิมพ์ที่ข้อความหรือตัวหนังสือ แล้วก็เปลี่ยนรูปแบบของฟอนต์ สไตล์ของตัวอักษรหรือตัวหนังสือ ให้กับโลโก้ได้ตามต้องการตอนนี้ครูจะยกตัวอย่างเป็นโลโก้ของคอมพิวเตอร์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทำไว้ล่วงหน้าเลยนะคะ คลิกสามารถเปลี่ยนสีขนาด ของ อักษรได้ตามต้องการ จัดองค์ประกอบให้เหมาะสมนะคะ ย้ายตำแหน่งของ ภาพรูปแล้วก็ทุกอย่าง ถ้าเราต้องการคลิกเพิ่มเติมแล้วก็สามารถคลิกที่องค์ประกอบให้กับโลโก้ตามต้องการ มันก็จะมีรูป วัตถุต่างๆที่อยู่ในนั้นที่ต้องการจะมาเสริมเติมแต่งให้มันเหมาะสมแล้วก็ กับไอเดียที่เราได้คิดเอาไว้ เพราะนั้นเมาส์ที่มีในเครื่อง พร้อมกันรูปแรกเนี่ยไม่สวย คุณต้องการปรับเปลี่ยนเมาส์ให้มันมี texture หรือมี การออกแบบที่ต่างไปจากเดิม ก็ไปเลือก Search รูปเมาส์กล้อง เว็บแคม นะที่ดีไซน์เอาไว้ เราก็จะมาใส่ ตกแต่งภาพ ให้สวยในรูปแบบของโลโก้ในแบบของเรานะคะ เมื่อเราค้นหารูปตามต้องการแล้วเราก็เลือกภาพนั้นๆ มันก็จะมาปรากฏอยู่ที่หน้าการทำงานของเราแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ย่อขยาย นะ ถ้ามันบังเราก็สามารถคลิกเมาส์ข้างขวาคำสั่งเมาส์นำมันไปไว้หลังสุดนำไปไว้ ข้างหน้าแล้วแต่ลองใช้เครื่องมือนั้นดู เดี๋ยวก็จะเกิดความเคยชินเองนะคะ อ่าต่อมาเราก็จะไปหาค้นหารูปตามต้องการอีก จนกว่าเราจะพอใจนะคะ อ่านี้เราอยากจะมีลวดลาย สีธรรมดามันก็ดูไม่ ค่อยจับเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นก็มีการปรับแต่ง ให้มีลวดลายผ่านทับบนสี เพราะนั้นบางอย่างอยากให้วัตถุมันซ้อน ไว้ด้านหลัง ก็คลิกที่วัตถุนั้นแล้วก็คลิกเมาส์คำสั่งข้างขวา ให้มันอยู่หน้าสุดหลังสุดก็ แล้วแต่สัญลักษณ์เขาจะมีบอกนะคะ ใช้งานไม่ยาก จะให้มันอยู่หน้าสุดหรือหลังสุดก็แล้วแต่แล้วแต่นะคะว่าเราจะคลิก ปรับแต่ง องค์ประกอบของภาพให้สวยให้เหมาะนะคะ ได้ตามที่เราต้องการเลยอิสระ ทางความคิด อย่าไปลอก copy หรือเอาโลโก้ของ ลิขสิทธิ์ของผู้ที่เขาออกแบบไว้แล้วมาส่งอันเนี้ยจะถือว่านักเรียนไม่ ไม่ผ่าน นะไม่พิจารณางานชิ้นนั้น ก็คือนักเรียนจะต้องทำใหม่อยู่ดี นะคะอันนี้นักเรียนต้องทราบเอาไว้ เมื่อเราปรับแต่งอะไรเรียบร้อยแล้วก็อาจจะต้องใช้เวลาในการทำ พอสมควร เพราะนั้นดู แล้วก็ทำการออกแบบ โลโก้เนี้ยที่บ้านนะคะ และเดี๋ยวเราก็จะได้นำไฟล์ที่สร้างหรือทำโลโก้เสร็จแล้วเนี่ยไปส่งใน Classroom ในลำดับต่อไปนั่นเองอ่ะตอนนี้เราก็ดูว่าการตกแต่งเทคนิคจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ นะคะไม่มีผิดไม่มีถูกขอให้มาจากไอเดียและความคิดสร้างสรรค์ของนักเรียน ทีนี้เราก็จะมาเพิ่มรูป เมาส์นะคะกูจะใช้เมาส์บางทีเรา search keyword ไม่ตรงภาษาไทยอ่ะลองเปลี่ยนคำว่า M O U S E mouse นะคะ เป็นอุปกรณ์ก็จะมีทั้งรูปนูรูปอะไรครูก็เลือก รูปภาพอย่างนี้อ่ะมันก็จะมาแล้วก็วางทับไว้มันก็จะเป็น layer หรือเปลี่ยน รูปแบบโฉมใหม่ จากเดิม นะเสร็จแล้วกรุ๊ป เราเสร็จเรียบร้อยไม่ให้มันขยับก็กรุ๊ปคลิกเมาส์ขวาจัดกลุ่ม นะเลือกกรุ๊ปเป็นอันเสร็จ ขั้นตอนจากนี้นะคะเราก็จะมาทำการบันทึกไฟล์โดยการคลิกมุมข้างขวาบนสุดคลิกคำว่าดาวน์โหลดนะรอสักครู่หนึ่งเราก็จะต้องเลือกประเภทของไฟล์ นะตรงมุมสามเหลี่ยมชี้ลงเลือกนามสกุลไฟล์ภาพที่เป็น พี เอ็น จี แล้วก็คลิกตรงที่ดาวน์โหลดแบบล่างที่มีลายน้ำฟรีตรงนี้รอสักครู่เครื่องก็กำลังดาวน์โหลดและเก็บไฟล์ไว้ที่ไดรฟ์หรือดาวน์โหลดนั่นเองคลิกดูภาพเราก็จะได้ภาพตามนี้เพราะฉะนั้นงานครั้งนี้ให้ดาวน์โหลดจำนวนภาพสองชนิด เจ พี จี ด้วยก็คือทำขั้นตอนซ้ำกับเมื่อกี้นะแล้วก็คลิก รูปแบบในการเซฟแบบดาวน์โหลดแบบมีล่างแบบมีลายน้ำฟรี นะรอสักครู่โปรแกรมก็จะทำการดาวน์โหลดไว้ที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานั่นเอง นะคะ แล้วเราก็จะได้ภาพแบบเนี้ย ที่ได้ ขั้นตอนต่อไปเราก็สามารถนำรูปเหล่านี้ไปใช้งานในการสร้างสรรค์เพราะฉะนั้นเราก็กลับย้อนมาดูที่ แม่แบบ นะว่างานของเราได้การมีการออกแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีลักษณะก่อนออกแบบเป็นแบบนี้ นะคะ พอออกแบบตกแต่งให้สวยงามก็จะเป็นลักษณะนี้เป็นต้น เสร็จแล้วใน canva ดอท คอม เนี่ยก็สามารถที่จะบันทึกผลงานหรือบันทึก แบบต่างๆไว้ให้เราอัตโนมัตินะคะ มันเป็นการบันทึกแบบอัตโนมัติ ทำในครั้งต่อไปมันก็จะมี ไฟล์งานให้เรา นะคะหลังจากที่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะเตรียม ไฟล์เพื่อนำไปใช้ส่งใน Classroom ต่อไปและเดี๋ยวค่อยเจอกัน อี พี ต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ